ดำเกิง ฐิตะปิยศักดิ์ คนวงการละครเวทีที่มีผลงานหลากหลาย ทั้งเขียนบท กำกับละครโทรทัศน์ ออกแบบท่าเต้น และในวงการละครเวทีหากเอ่ยถึงชื่อ ดำเกิง ฐิตะปิยศักดิ์ คงเป็นที่รู้จักกันดี เขามีผลงานที่มีชื่อเสียงอยู่ไม่น้อย ที่สะท้อนถึงความสามารถของตัวเขาได้เป็นอย่างดี
ในที่สุด ผมก็ได้ที่อยู่ของคุณพร้อมข้อความ
ในเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวกันของทีมงานทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงมากฝีมือ นอกจากจะมีผู้กำกับคนเก่งแล้วนะคะ เรามี Art Director ที่ต้องบอกว่าพี่เอี่ยวเนี่ยจบมาทางสาขานี้โดยตรงเรียนจบด้านไหนมาคะ
ครับ ครับ จบ Performance Design and Practice ครับที่
ค่ะ
Central Saint Martin College ครับ
ที่
ที่ลอนดอนครับ
ลอนดอนโอ้โหถือว่าเป็นบุคลากรหรือว่ามีคนจบมาทางสาขาแบบนี้ค่อนข้างที่จะน้อยน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับเพราะด้วยความที่วงการละครเวทีไทยไม่ได้เติบโตมากมายก็เลย แต่ว่าก็มีจบอยู่ประมาณไม่ถึง10คนถ้าเกิดมาในสาขาที่เป็น
อืม
Theater Design จริงๆอะนะครับ
อืม
อันนั้นคือรวมทุกประเทศทุกสาขาหมายถึงทุกคนในชั้นเรียนไม่ใช่เฉพาะคนไทย
อย่างคลาสผมเป็นคลาสเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับฮะแต่ว่าเมืองนอกนี่อาชีพนี้
ค่ะ
normal มากนะครับทุกคนทำกันเยอะแยะฮะแต่ว่าในเมืองไทยหาคนที่จะ
อืม
พุ่งตรงมาด้านนี้เลยก็คงน้อยแต่บังเอิญอยากทำ <laughs> ก็
หมายความว่าที่ต่างประเทศนี่คือละครเวทีได้รับความนิยมมากกว่าบ้านเรา
ใช่ครับอย่างที่อังกฤษนี่ก็คือดูกันเป็นวัฒนธรรม production เล็กๆ space เล็กๆอย่างเงี้ยมีอยู่ทั่วลอนดอนครับ
โรงละครมีมากกว่าโรงหนัง
ฮะ ใช่โรงละครมีมากกว่าโรงหนังคนดูละครมากกว่าพี่บิ๊กเองก็อยู่ลอนดอนมาตั้งนานเหมือนกัน
ค่ะ
ฮะ
เห็นความแตกต่างอะไรบ้างคะพี่บิ๊ก
ในแง่ไหนฮะถาม
ในแง่ของความนิยมแล้วกัน อย่างเสาร์อาทิตย์ไปทำอะไรดีบ้านเราก็ออกไปดูหนังเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างบ้านเขานี่คือมันมีทางเลือกหลากหลายยังไงบ้าง
เขาไม่เสาร์อาทิตย์นะฮะเขาทุกวันเขามีทุกวันแล้วก็
มีทุกวัน
ละครมีเล่นเกือบทุกคืนวันอาทิตย์หยุดถ้าเป็น musical
อ่า หยุด
อืม
อืม
ค่ะ
ฮะ
ก็เลยมีความนิยมมากกว่ามีทางเลือกในการดูมากกว่าด้วย
ใช่แล้วมันก็มีรูปแบบการนำเสนอที่หลากหลายลักษณะการเล่าเรื่องหรือลักษณะของตัวเรื่องเองอย่างเงี้ยเนื้อหามันก็หลากหลาย
มีให้เลือก
ค่ะ
นะฮะ
หมดทุกแบบเลยครับจะดู
อ่าฮะ
musical จะดู performance จะดู dance จะดู absurd ตลอดทั้งปี
จะอ่าฮะคือแค่ลอนดอนเองโรงละครมีกว่า200กว่าโรง
ค่ะ
นะฮะในลอนดอน
ยังไม่รวม theater space เล็กๆที่คนทำงานอีกเยอะ
อืม
เห็นเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าอย่างบ้านเรานี่ก็จะมีตารางดูหนังที่สามารถโหลดตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าหนังสือพิมพ์อะไรได้แต่ว่าถ้าที่ต่างประเทศนี่คือก็จะมีโปรแกรมแบบนี้แต่เป็นสำหรับการแสดงเป็น performance
เขาจองล่วงหน้าเป็นปีนะครับ
อ่า
โอ้โห
บัตรขายล่วงหน้าเป็นปีโรงละครหนึ่งโรงจะมีโปรแกรมทั้งปี บางเรื่องจองช้าก็ไม่ได้ดู
แล้วก็มีแอปด้วยฮะแอปใน iPhone อะไรอย่างเงี้ยเออื
อ
<laughs> นี่เฉพาะ
ม
ก็คือจะจอง
แอป
โซเชียลมีเดียกันสุด
จะจองไง
ใช
ฤทธิ์
ใช่
่
จะจองจะดูโปรแกรมดูเรื่องย่อดูอะไรในนั้นมีหมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ใช่
ด้วยความที่ทั้งสองคนนะครับอยู่ต่างประเทศมาแล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างความนิยมหรือว่าทางเลือกของละครเวทีทั้งต่างประเทศแล้วก็บ้านเราอย่างนี้ต้องถามค่ะว่าพอกลับมาที่บ้านเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างที่จะทำให้ละครเวทีหรือว่าการแสดงของบ้านเราเนี่ยได้รับความนิยมเหมือนที่บ้านเขาบ้างค่ะเริ่มจากพี่เอี่ยวก่อนก็ได้ค่ะ
เริ่มจากผมก่อนจริงๆแล้ว คนไทยชินกับการดูมหรสพนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยอาจจะสนุกสนานกับความบันเทิงมากๆในสมัยก่อนเนี่ยละครเวทีหรือว่าละครนอกลิเกเนี่ยถือเป็นมหรสพแบบเป็น
ค่ะ
theater แบบหนึ่งแต่พอมันมีละครโทรทัศน์เข้ามามันก็ได้รับความนิยมและคนดูก็ไม่ต้องออกจากบ้านกลุ่มละครก็เลยเติบโตช้าแต่คราวนี้เนี่ยช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่ากลุ่มคนดูของเราขยายตัวขึ้นแล้วก็คนละครเองเนี่ยก็ทำงานกันเป็นมืออาชีพต้องบอกไว้ก่อนว่าละครทุกเรื่องที่เป็นโรงละครโรงเล็กหรือโรงละครโรงใหญ่ก็ตามเราไม่ได้หางานไม่ได้ทำละครเป็นงานอดิเรกแต่เราทำเป็นอาชีพหนึ่งของเรา
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะผลักดันให้ทุกคนที่อยู่ในวงจรอาชีพนี้ มีรายได้ศิลปินมีตังกินข้าวแล้วก็สามารถพัฒนาธุรกิจ ในเชิงธุรกิจที่จะทำให้คนมีความ success ในเชิงของเม็ดเงินและ success ในเชิงของศิลปะอย่างเท่าเทียมกันอันนี้เป็นความคาดหวังแล้วก็ อยากให้เด็กๆที่เรียนละครเวทีบางคนเรียนละครเวทีเพราะไม่รู้จะเรียนอะไร
ค่ะ
แต่ผมก็หวังว่าหนึ่งในนั้นก็คงจะมีใครที่ค้นพบว่าจริงๆแล้วละครเวทีเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มหัศจรรย์มาก แล้วก็อยากให้คนเรียนละครเวที จบละครเวทีดูละครเวทีครับ
ค่ะพี่บิ๊กล่ะคะ
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้คำถามอ๋อหมายว่าคาดหวังอะไรใช่ไหมครับคาดหวังอะไรเราฟังเพลินเลย
ครับ ใช่
คืออยากจะคิดว่าไปดูของบ้านเขามาแล้วอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงอะไรให้บ้านเราได้รับความนิยมแบบบ้านเขาบ้าง
คืออันนึงจะเรียกคำว่าแบบอยากเปลี่ยนแปลงก็อาจจะไม่ตรงนักนะว่าตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเพราะว่าบ้านเรามันก็มีอะไรดีๆของมันอยู่
ค่ะ
นะฮะก็คือในเมื่อเราสนใจใน ศิลปะละครเวทีในแขนงนี้ในลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะละครสมัยใหม่นะฮะ แบบนี้พอบ้านเรามันจริงๆมันไม่ใช่วัฒนธรรมดั้งเดิมมันคือ มหรสพอีกแบบเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช่อีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วแต่ว่าใครรักใครชอบใช่ไหมครับ เมื่อเราสนใจในสิ่งนี้แล้วก็เราต้องการให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยอย่างแรกที่ผมหวังไว้ตอนที่แบบว่าไปอยู่ที่นู่นนะหรือก่อนไปที่นู่นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรื่องการเทรนคน
อืม
การให้การศึกษานะฮะก็คือ จบมาเนี่ยก็คือแบบว่าโอเคสิ่งแรกที่อยากทำเลยก็คือ
ละคร
สอน เทรนนักแสดงนะฮะ เพื่อให้มีบุคลากรคนทำงานด้านนี้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบไป
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ใครจะเรียนหรือว่าใครจะมาทำงานเป็นอาชีพจริงๆในตรงนี้ก็คือเข้ามาเลยก็คือทำเลยแล้วเชื่อว่าสักพักเนี่ยมันก็จะกว้างขวางขึ้น
อืม
ขยายวงขึ้นมาเอง
ขยายผลขึ้น นะฮะโดยธรรมชาติของมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
บาง
ด้วย
ด้วยบางคนก็คิดว่าเออชอบอันนี้แต่บางคนก็แบบว่าชอบแบบชั่วครั้งชั่วคราวอะไรเงี้ยธรรมชาติมันคัดเลือกเองนะฮะว่าใครทำ
ใช่ครับ เพราะว่างานละครเวทีเป็นงานที่ต้อง training ตัวเองต้องใช้ประสบการณ์
ค่ะเอาละค่ะอันแล้วที่พี่บิ๊กพูดมานี่คือที่บ้านเราคิดว่ามีอย่างที่พี่บิ๊กพูดมาแล้วมากน้อย
มีมากขึ้นมีมากขึ้นเพราะว่าอย่างผมเริ่มทำละครเวทีตั้งแต่อายุ19อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะก็คือผ่านมาตั้ง20จะ30
มากขึ้น ค่ะ
ปีแล้วอะไรเงี้ยไม่บอกอายุไปนับเอาเองนะครับมันเงี้ย
อื ม ค่ะ
<laughs> นะฮะก็คือมันก็มีคนสนใจมากขึ้นนะฮะตามอัตราส่วนของพลเมือง
ค่ะ
ใช่เราถือว่าเปอร์เซ็นต์เติบโตขึ้นนะครับ
ที่มากขึ้น ใช่แล้วก็แบบว่าจากที่เมื่อก่อนมันรวมศูนย์อยู่ในกรุงเทพละครสมัยใหม่ตอนนี้มันก็ไปตามสถาบันต่างจังหวัดแล้วก็มันก็แบบว่ามันก็ขยายตามการศึกษาไปคนที่บัณฑิตที่จบแล้วไปเป็นอาจารย์ต่อก็จะขยายไปทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ
เอาล่ะกลับมาที่เรื่องของโปรเจกต์ละครเวทีรักทรยศกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องนี้ในการร่วมงานระหว่างนักแสดงผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความยากง่ายแค่ไหนแล้วก็มีอุปสรรคอะไรบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้คะ
อันแรกคือต้องยอมรับว่าจริงๆบทละครเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะ <laughs> บทละครที่เป็นบทที่ยากยากยากเหมือนกันนะฮะเสร็จแล้วก็คราวนี้ว่าก็คุยกับทาง
เป็นบทที่ยาก
คุณภาวินีนะฮะที่แล้วก็คุยกับเอี่ยวอะไรเงี้ย
ครับโปรดิวเซอร์
ทางที่ทำ produce ว่าจริงๆเรื่องนี้มันอยู่ในใจมานานแล้วตั้งแต่เราได้อ่านแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกและอยากทำเรื่องนี้แล้วก็
ค่ะ
แต่ละเรื่องที่เราทำปกติก็ผมก็จะทำแบบ ไม่ซ้ำแนวอ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็มาทางแนวนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็
ค่ะ
เรื่องนี้ค่อนข้างจะยากในแง่ที่ว่าการตีความแล้วการเลือกการตีความว่าเราจะ แสดงหรือนำเสนอออกมายังไง
ค่ะ
บนพื้นฐานการตีความนั้น
ค่ะ
นะฮะเนื่องจากบทมันไม่ค่อยปกติอยู่แล้วนะฮะ <laughs> บทไม่ค่อยปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นว่าเราจะเชื่อมโยงการตีความจากฉากหนึ่งเนี่ยซึ่งมีผลหรือว่ามีอะไรเกี่ยวเนื่องเนี่ยเป็นปมเกี่ยวเนื่องกับอีกฉากอื่นๆได้ยังไง
ค่ะ
นะฮะ
อย่างนี้มีความหนักใจไหมคะสำหรับในการออดิชั่นนักแสดงที่จะมาแสดงนำในเรื่องนี้
ก็มองหาอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ต้องถามนักแสดงเองดีกว่านะว่าจริงๆเขาหนักใจอะไรของเขาเพราะมี
ค่ะ อาจจะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีเวลาพอที่จะได้คุยกับนักแสดงหรือเปล่าถามพี่บิ๊กถามแทนใจนักแสดงแล้วกันว่าตอนที่ออดิชั่นอะไรเงี้ยมีความกดดันมีความยากยังไงบ้าง
เรา คือจริงๆผมไม่ชอบแบบว่าไม่ชอบ